ก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับผมโอ้โหมีข่าวกับกองหน้าหลายคนมากๆเลยนะแล้วก็มีข่าวกับคนนี้ด้วยนะครับผมกับเอมานูเอลเอเมกานะกองหน้าของทีมลูกของเชลซีนะนั่นก็คือซาสบุกนะครับผมเขาบอกว่ากองหน้าวัยยี่สิบสองปีรายนี้เนี่ยเชลซีเล็งที่จะเซ็นล่วงหน้าด้วยนะครับผมแบบเซ็นล่วงหน้าเนี่ยแล้วก็ให้ซาสบุกยืมใช้ต่อในฤดูกาลหน้านะเพื่อไปลุยศึกนะครับผมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในซีซั่นหน้านะครับผมจากที่ฝั่งของซาสบุกนะครับผมไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปมาหลายปีด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะถ้าเป็นการเซ็นล่วงหน้าแบบนี้เนี่ยมันจะ feel คล้ายๆกับเกวนด้านะที่เชลซีเนี่ยไปเซ็นมาก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในอนาคตเนี่ยจะมาเป็นตัวจริงได้หรือเปล่านะจะยึดตัวจริงได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการเซ็นเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับตัวนักเตะแล้วก็เชลซีนะแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะมาเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องไปวัดกันที่ฝีเท้ากันอีกทีนึงแล้วกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยขอเถอะขอกองหน้าที่มีประสบการณ์ก่อนแล้วกันนะส่วนเอเมก้าเนี่ยก็ไปฟูมฟักไปอยู่กับซาสบุกให้เติบโตกว่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้ที่แล้วแล้วกลับมาช่วยเชลซีในอนาคตเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะมีการเซ็นอย่างจริงจังเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้ไม่น่าจะหลุดไปจากนี้แล้วแหละเพราะว่าทีมเนี่ยก็เป็นทีมลูกของเชลซีด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าจะเกิดขึ้นมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน